สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กับผม นายธวัชชัย จินดากุล ปวช สามกลุ่มห้า สาขาวิชา เครื่องมือกลและซ่อมบำรุง สาขางาน ซ่อมบำรุงเครื่องจักรกล รหัสนักศึกษา ห้าสองสอง หนึ่งศูนย์สองศูนย์ หนึ่งหกเก้า ครับ
สวัสดีครับ ผมนายลิขิต คำพุ่ม ปวชสามกลุ่มห้า สาขาวิชาเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง สาขางานซ่อมบำรุงเครื่องจักรกล รหัส ห้าสองสอง หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งห้าสอง ครับ
สวัสดีครับ ผมนายเมชา เฉื่อยราษฏร์ ปวชสามกลุ่มห้า สาขาวิชาเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง สาขางานซ่อมบำรุงเครื่องจักรกล รหัสนักศึกษา ห้าสองสอง หนึ่งศูนย์สองศูนย์ หนึ่งสี่เก้า ครับ
สวัสดีครับ ผมนาย ธนพงษ์ ยิ้มพราย ปวชสามกลุ่มห้า สาขาวิชาเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง สาขางานซ่อมบำรุงเครื่องจักรกล รหัสนักศึกษา ห้าสองสอง หนึ่งศูนย์สองศูนย์ หนึ่งสี่สาม ครับส่วนประกอบของเครื่องครับจะมี มอเตอร์ขนาด ครึ่งแรงครับหนึ่งตัว ผู้เล่ สองนิ้ว หนึ่งตัว ผู้เล่ตัวใหญ่ สิบนิ้วหนึ่งตัวแล้วก็ สายพาน ตัว วี ครับ เบอร์ บี ห้าสาม หนึ่งเส้น แล้วก็เพลา ขนาดยี่สิบห้ามิลลิเมตร สองก้าน แล้วก็ตุ๊กตาแบริ่งสี่ตัว ข้างในก็จะมีสเตอร์ตัวเล็ก เบอร์สิบห้าครับแล้วก็สเตอร์ตัวใหญ่ เบอร์สี่สิบห้า แล้วก็โซ่จักรยานยนต์หนึ่งเส้น ต่อไปเป็นจานเหวี่ยงครับขนาดยี่สิบห้า เซนติเมตรสองจานนะครับแล้วก็ ก้านสูบสองก้าน ลูกสูบทำจากเหล็กหนาครับสองลูก แล้วก็ ช่องสำหรับใส่กระป๋องครับสองช่อง แล้วก็มี นี่ครับกาดนะครับ เป็นที่ครอบสายพานแล้วก็ที่ครอบโซ่ครับเพื่อป้องกันอันตราย เวลา เครื่องทำงานนะครับ
หลักการทำงานนะครับ ก็ต้องเราก็ต้องเสียบปลั๊กก่อนครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเปิดสวิตช์ครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์แล้วมอเตอร์ก็จะทำงาน ส่งกำลังไปยังผู้เล่ตัวเล็กครับ ผู้เล่ตัวเล็กก็ ส่งกำลังไปยังสายพานเพื่อมา ส่งกำลังมาที่ผู้เล่ตัวใหญ่ครับทำให้แกนเพลาตัวที่หนึ่งหมุนครับ ในระหว่างกลางของแกนเพลา ตัวที่หนึ่งนี้จะมีสเตอร์เบอร์สิบห้าครับตัวเล็ก ต่อไปยังโซ่ส่งกำลังไปยังโซ่เพื่อมาส่งกำลังมาที่สเตอร์เบอร์สี่สิบห้าตัวใหญ่ครับเพื่อทำให้แกนเพลาตัวที่สองหมุนครับ เมื่อแกนเพลาตัวที่สองหมุนแล้วจะทำให้จานเหวี่ยงทำการเคลื่อนที่ส่งกำลังมาที่ก้านสูบครับเมื่อก้านสูบ หมุนตามจานเหวี่ยงจะทำให้ลูกสูบเคลื่อนที่ ไปมาเพื่ออัดกระป๋องครับ แล้วก็จะมีช่องนี้สำหรับกระป๋องลงครับแล้วก็ช่องสำหรับใส่กระป๋องเพื่อเวลากระป๋องที่อัดไปแล้วลงไปกระป๋องใหม่จะได้มาแทนที่ครับ
ครับ ก็เริ่มการทดลองครับเริ่มจาก ใส่กระป๋องที่ช่องกระป๋องครับ ก็เริ่มจากเปิดสวิตช์นะครับ ครับ กระป๋องที่ถูกอัดได้จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ มี ขนาดสามเซนติเมตรครับ
บอกใช้เวลา
ก็
ใช้เวลา
ใช้เวลาในการอัดนะครับ
ห้าวิสิบสอง
ห้าวินาทีได้ สิบกระป๋องนะครับ จะได้กระป๋องแบบนี้ครับ ก็ ผมขอจบการรายงานเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ